นี่ แม่กินเค้กวันเกิด กะทุเรียน เนาะค่อยๆกินนะแม่นะ อร่อยไหม หวานป่ะแม่ หวานเหรอ อร่อยอ่ะ
ก็เป็น
จะได้มีแรงเนาะนะชอบมากเลยใช่ไหมทุเรียนอ่ะ ชอบมากเลย ไม่ได้ไข่อ่ะ แม่เห็นรูปแม่ไหม แม่เห็นแม่ป่ะ
สวยไหม
สวยป่ะ ฮะ สวยป่ะเนี่ยยายต่อยสวยไหม ฮะ โอเคไหมเนี่ย หน้าตา ใช้ได้ไหม ฮะ ใช้ได้ไหม <laughs> ฮะหน้าตาใช้ได้ใช่ไหมไอ้หนูได้หน้ามาใครหน้าเหมือนใครเนี่ยหนูอะ ฮะ หน้าเหมือนใครหนูอะ ฮะ หนูเนี่ยหนูได้หน้าเหมือนใครเนี่ยหนูหน้าเหมือนใครเหมือนแม่หรือเหมือนพ่อ ฮะ
ปากยังไม่ว่างเดี๋ยวก่อน
เหมือนใครแม่บอกสิ ฮะ หนูว่าหน้าเหมือนใครเอาไว้ใกล้ๆกันแล้วหน้าเหมือนใคร หน้าเหมือนใคร เหมือนใคร ตัดสินใจไม่ได้เหรอ ว่าหน้าเหมือนใครเหมือนแม่หรือเหมือนพ่อ ฮะ
เหมือน
ฮะ
ไปทางพ่อ
ไปทางพ่อมึงอ๋อเหรอพ่อมึงก็ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรพ่อหนูอะ
ชื่อสำรวย
ชื่อสำรวยเหรอแล้วสำรวยไปไหนแล้วล่ะ
ตายหา
ตายหา
โอ้ยเขาตายดีไม่ได้ตายห่าแม่ก็ ตายแล้วหาว่าพ่อหนูตายห่าโอ้